สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE 2K Battleground นะ อันนี้แมตช์ผู้ชายก่อนครับ แมตช์สี่เศร้า แอดมินเล่นคนนี้เลยอะจอห์นซีนา ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อวันทยาหัด ฮัชชา คนที่สองครับ เป็น AI นะ The Animal Batista ลายเต็มตัวเลยครับ เท่เปล่า ยิงปืนหน่อย ปิ้ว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  <laughs> จะจริงจังก็ไม่ได้ครับ ตัวละครมันไม่ใช่ มันเป็นเกมแบบ ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก คนที่สามครับ นี่มาแล้วเฮ้อ อันนี้ต้อง นอนออตัน แรนดี้ออตัน เก๊กหน่อยอะ และคนที่สี่ฮะ ก็ตำนานเหมือนกัน นี่ สายเหินเวหา เรมิสเทริโอ ขอเสียงหน่อยครับ อาจารย์ นี่ บุยกาบุยกา มา หนัวกัน ต่อยโอ้ต่อยเลยนี่พี่ตั้นเหรอนี่ สนามนี้แอดมิน custom มานะ เป็นสนามไอ้น้ำแข็งครับ สวยไหม มา เห็นความหนาวในเกมก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยอะ <laughs> อากาศประเทศไทยนี่นรก โดน reverse อุ้ยโดน back suplex เลย เฮ้ยนี่ reverse ได้ ต่อยให้นี่ ต่อยอู้บล็อกอีก โอ้ย มาจับเอ ไม่ใช่ครับโยนทิ้งไปเลยนี่ โยนใส่น้ำแข็งครับนี่ you can see me อันนี้มุมคนดูโอ้โหคึกคัก มา ใครขึ้นมา นอนซีน่าจะตี ขึ้นมาสิตั้น มาไม่ใช่เก้าอี้นี่หลอกตีให้ <laughs> หลงกลละนี่ เก้าอี้แหกแล้วครับ ข้างล่างโอ้โหพี่ต้าทำอะไร พี่ซีน่าต่อยอุ้ยบอกจังเลยเฮ้ย อุ้ยใจเย็นโอ้โหเตะก้านคออีก อ๋อ วิ่งมา clothesline ขึ้นมานี่เลยตั้น จับเหวียงไป อุ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหขี่คอด้วย โอ้ยใจเย็น ต่อยให้นี่เหรอ นี่เอาหมัดไฟไป โอ้พี่ต้านี่ก็เดือดเว้ย ไปตั้น น้องตั้นนี่ headbutt You can see me นี่ เลฟบินหาใคร นัวครับ ต่อยให้ บินจังเลย โอ้ย reverse ได้นี่ อ๋อเลทำอะไรครับโอ้ skill heal นะ เริ่มบาดเจ็บแล้ว พี่ซีน่ายังสดๆนะ โอ้โดน dropkick อุ้ยอะไรวะน่ะหมัดไฟเหรอ อุ้ย โอ้พี่ซีน่าหลับแล้ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ย อะไรวะเนี่ย T-bone suplex เหรอ โอ้ใช่ด้วยเอือก โอ้ยตื่นตื่นตื่น เล่นใหญ่เว้ยโอ้ยโดน clothesline เพิ่งตื่นนะหลับต่อ <laughs> เฮ้ยเยอะละตั้นโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโรโดมีโดเก้าอี้ โอ้ยแสบ เดี๋ยวตื่นนั่งเจ็บนี่ clothesline ขึ้นมานี่เลย มาจับเสย ไปขึ้นเวทีก่อน หูหลอดเลือดเลนี่ น่ากลัวละ ถ้าโดนพี่ต้ากดนี่แพ้แน่ ต้องระวังครับ แมตช์สี่เศร้า แพ้คนเดียวคือจบ
What a combination! Oh my goodness! What's under there?
ทำไมมีแต่เก้าอี้วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
Okay, the rest period is up.
มันมีอาวุธอื่นด้วย
Here we go. Oh, look at this.
อุ้ยต้องฮิวครับตอนนี้พี่จอน ไอพี่ตั้นมันเล่นเราหนัก เฮ้ยไม่ต้องใช้เลยนี่ clothesline ให้ นะเดี๋ยวจะพึ่งตืบก่อน อุ้ย ครับเลอุ้ยอะไรวะทอร์นาโดDDT อุ้ยพี่ตั้นเดี๋ยวโอ้โหต่อยล่วงเลย บ้าพลังเว้ย อุ้ยหมัดไฟ มาดิตั้นโอ้ยปล่อยหมัดไฟรถขี้ขาดเลย เอาเอ้ยโทษไม่ได้ด่าเมื่อกี้ปากลั่น <laughs> โอ้ย ทีโบนซูเพก โอ้ย ดุจังเอ้ยเลกดเดี๋ยว กระทืบ โอ้ยพี่ตั้นนี่ก็ใจร้อน ระวังครับเดี๋ยวเลโดนกด อุ้ยไม่ตายมาแล้ว อุ้ยนี่ก็บล็อกจัง อย่าไม่เอา เดี๋ยวพี่จอนแพ้มานี่เลยพี่ต้าเอาไป เอ โคตรแรง กดไหมกดแล้วเลรู้มาก ไอพี่ตั้นหมัดไฟ อุ้ย นัว อุ้ย บูดอกครับเล เอ้ยกดพี่ตั้นดีมาก ต้องระวังหน่อยอะ นี่โค้ดลายเลแล้วกัน โอ้โหพี่ตั้น <laughs> เอ้ยกดแล้ว นี่ก็บินอย่างเลยเฮ้ย บินแข่งกับยุงแล้ว มา เสยโอ้โหท่าสวยมาก ไอพี่ต้านี่ แน่ เฮ้ยหมัดไฟแล้วเอ้ยอย่าเล่นมันร้อน ออกบินอีกแล้วโดนใครไหมไม่โดนครับเจ็บตูดไปดิโอ้โหเวทีพัง <laughs> เดี๋ยว เดือดขนาดนั้นอย่า อุ้ยเหล สนนะเราอุ้ยบล็อกจัง มาเสย เอานี่เอาโดดไปหาพี่ตั้นนะโอ้โหพี่ตาครับจับเสาเวทีโอ้โห บ้าเลือด โอ้อุ้ย RKO ไปแล้วเอ้ยอุ้ย ตอนนี้เท่ากับว่านี่ กดตรงไหนก็ได้นะ กดนอกเวทีได้ครับเพราะเวทีพังแล้ว ต้องระวังเป็นพิเศษเลย มาเลเอานี่ไปครับ เอ กดดีกว่า ไอ้บอทเอ๋ย <laughs> บอทเอ๋อครับ เยี่ยม <laughs> พี่ตันสุดร้องไห้เลย เองช่วยไม่ได้ พี่จอห์นซีน่าครับ เอาชนะไปได้ ดูอัปดู โคตรหนัว <laughs> แต่ยังไม่จบครับ เอาแมตช์ผู้หญิงกันบ้างแล้วกัน ต่อเลย แมตช์นี้เป็น tag team ทอร์นาโดนะ2 ต่อ 2 ครับ แอดมินเล่นคนนี้ มามี ลีอาลิปลี่ มาชุดสีขาวโทนน้ำเงิน ชุดในเลสเมเนีย 36 และคู่หูแอด นี่ครับ ตำนานเลยนี่ ลีต้า ลิต้าลิต้า ชาวร็อก และคู่ต่อสู้ เบลลี่ครับ เอาล่างเชียร์ลีดเดอร์มาเลย นี่คิดถึงไหมลูกนี้ เบลลี่เบลลี่เบลลี่คนดูเชียร์ใหญ่เลย โอ้โหคนนี้ตู้พรีเมียมจัด นี่ครับ สาวอันตรายครับรอนด้าลาวซี่ พอถึงว่าต้องใส่ตู้แบบนิรภัยเลย <laughs> ตัวตึง มาต้องเจอตัวตึงครับ มาเลยนี่ สนามคัตตอมเหมือนกันนะแต่ คนละอันกับเมื่อกี้ อันนี้เป็นธีมแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอะ สีชมพูเลย อุ้ยลอนด้าอย่าเล่นค้อน ทุบให้ นี่ปาริต้าใช้เลย <laughs> เอามาให้เขาใช้ ไอ เมื่อกี้ตอนที่ ลงไปหยิบอาวุธแล้วเจอแต่เก้าอี้นี่คือ มันสามารถปรับได้ตอน ไอ้คัตตอมเวทีอ่ะ มันเลือกอาวุธได้ครับ แอดลืมอ่ะ อันนี้แมทผู้หญิงคือ ไปแก้มาละ ปาริต้า ตอนนี้ใช้อาวุธได้หลายชิ้นละ นี่เตะให้หมด เอา <laughs> เดี๋ยวเล่นลีอาไม่ใช่เหรอ ไปดูเบลลี่ซะละ นี่ เตะยอดหน้า เตะเอาเตะเอาต่อย ถูอุ้ยบล็อกอีก อุ้ยโดนทุ่ม เอ้ยนี่บล็อกได้ อุ้ยไม่ตายมาเอาไปเลยรีบทาย แต่ HP ยังเยอะอยู่กดไม่ได้อะ เดี๋ยวรอให้ HP น้อยก่อน จะได้กด เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโยน RKO เลยเหรอ โอ้ป้าลิต้าก็โดนอัด สู้เขาป้า อุ้ยโดนกอด เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย อู้ตีล่วง <laughs> โหดจังเว้ย ป้าลิต้า power bomb เลย ดูนักดูนัก ตีให้ตุย นี่เอาบล็อกอีก เฮ้ยอย่าทำป้าหนูเฮ้ยอุ้ยอู้นี่ทุบเลย ตึงนักเหรอเธออุ้ยโอ้โห reverse เก่งเลย เดี๋ยว นี่เหวี่ยงทิ้ง นี่ headbutt เซ ค้อนเดี๋ยวอย่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โรสแพนตาย ปาริต้าช่วยหน่อย มานัว ตีให้นี่ตีลอนด้าเนี่ย ตึงนัก นี่ปล่อยหมัดไฟหน่อยนี่ทุบ ทุบ อุ้ยฝั่งนั้นอุ้มอีกละ อุ้ยเบลลี่มายุ่งโอ้โห อะไรวะ ป้าล้างแค้นหน่อย ลอนด้าโอ้โหเอามอไซค์มาตีเลยเถื่อนจัด เบลลี่อีกแล้วโอ้ย นี่ แม่วุ่นวาย อันนี้เลยลอนด้า เอา suplex โอ้โหป้าเอาค้อนมาตีแล้ว อุ้ย เฮ้ยโดดทุบไม่ได้เหรอ โอ้โหโดดทุบไม่ได้ <laughs> เซ็ง มา อู้ reverse อีก เดือด เฮ้ยรีบขึ้นเวที โอ้ยโอ้ยยุ่ง ป้าจัดการหน่อย โอ้โหโดนด้วย บ้าพลังจริง มายุ่งนักลอนด้าเอ้า โอ้ย reverse อีก อุ้ย เดี๋ยวลุกได้เธอโดน ไปไหนโลโอ้อย่าป๊อดดินี่ผักกระเด้ง มันไส้เบลลี่ไว้ตัวจุน ป้าก็มาช่วยหน่อยเฮ้ย ยืนบนอะไรวะนะ เออ มาลอนด้าเอาไปอีกแล้วกัน รีบทาย กดแล้วนะจ๊ะ เออ ดีมากป้าลิต้า ชนะซะ เออ โคตรเหนื่อย
Over, and there's your winner.
เป็นลีอาริปลี่กับลีต้านะ เอาชนะเบลลี่และลอนด้าไปได้